ยังยัง
ถ้าคนตัวตัวใหญ่หน่อยก็ต้องอีกทางนะ
โหหมึกอะสดมากเลยทุกคน
ดึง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 
อืมต้องมีไข่แน่เลยอะ
สวัสดีทุกคนอันนี้เราก็มา กินร้านลับๆใกล้บ้านนะครัวอจส เดี๋ยวพาไปดูอันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มานะ นี่ รถยนต์ก็จะหาที่จอดยากหน่อยแต่มอเตอร์ไซค์ จะมาจอดร้านของชำได้ นี่นะใกล้บ้าน เนี่ยครัวอจส อจสย่อมาจากอาจารย์เสือนะ นี่ซอยเล็กๆนี่มากันสองคน ไป ร้านลับๆ อันนี้มันอยู่ตรงทางมาแหลมเจริญนะ นี่ตรงไปไปไม่ได้นะมันต้องเลี้ยว นี่ รับไหม
ยังยัง
ถ้าคนตัวตัวใหญ่หน่อยก็ต้องอีกทางนะ โอ้ยติดติด ต้องตะแคงตะแคง อืม อืม นี่นะ มาถึงก็ มีเมนูให้สั่ง แล้วตรงนู้นก็เป็นท่าเรือนะ พาไปดู นี่เขาก็มีอีกทางนะ มาได้ แต่เขาไม่มีป้ายป้ายอยู่รูเล็กๆนี่ ท่าเรือเขา มาเดินเล่นถ่ายรูปได้ นี่ร้าน แฟบ รับไหม อ่า นี่ก็เป็นอวนนะ อวนอะไรเนี่ย ใครรู้ คอมเมนต์มาหน่อยอวนปูป่ะ หรือเปล่า บ้านไม่ทำด้วยดิ เลยไม่รู้นะ อันนี้เรือเก่า เรือเก่าน่าจะเสียแหละ ดูจากไม้นะ วันนี้น้ำลง ดูปูเต็มเลย ปูเนี่ยเห็นไหมเต็มเลยไม่ใช่แมงสาบนะ โอ้สวยไหมทุกคน นี่บ้านเราอยู่นู่น เลยไอ้ลงแถวๆเลยแดงๆนะ ไง เขามีเป็นอาหารตามสั่งนะ พาไปดูเมนู วันนี้อากาศดี แดดก็ เพิ่งจะมีนะเมื่อเช้าฝนตก ตอนเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ฝนตกหน่อยๆนิดเดียว พอลุยไม่ได้เห็นใกล้บ้านเนี่ย งานรถยนต์ไม่มีที่จอดจะหาที่จอดยากหน่อย นั่งหลบชาวบ้านมีชาวบ้านเดินมา โอ้ ทะเลเผ็ดน้อย อันนี้ทะเลเผ็ดเยอะ
ผิดปกติไม่รู้ผิด
ถ้าปกติ
ผิด ร้องไห้ก่อน
นี่นะเมนูเขา กินกันดีกว่า นี่ ตาเอ๊ะ
มันเป็นหมึกต้ม
นี่คืออะไรนะ
หมึกต้ม
หมึกต้ม
น้ำดำ
น้ำดำ ใส่พริกลอยมาด้วย
อืม น่ากินหมึก ขอชิมหน่อย
ลองคนดูดิ
โอ้หมึกอะสดมากเลยทุกคน
ดึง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 
อืมต้องมีไข่แน่เลยอะ
กลับกันแล้วนะทุกคน ไปทางแคบเหมือนเดิม แคบไหม <laughs> ครับครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ